สวัสดีครับพญศักดิ์ ชาแนล มาอีกแล้ว วันนี้มาเอาฟืนเข้าเตาพี่น้องเอาฟืนเข้าเตา เอาฟืนเข้าเตา ใกล้จะแล้วแล้วล่ะเมื่อย ไปหากินบักพร้าวเนาะพี่น้องไปหาบักพร้าวมากินหอมๆเย็นชื่นใจจัก หน่วยสองหน่วยกันนะไปะพี่น้องไปหากินบักพร้าว ก่อนลูกน้องกับมาไอ้ลักกี้ ลักกี้มาด้วย ไปหาบักพร้าวมากินพี่น้องบัดนี้ ฟืนเข้าเตาใกล้แล้วแล้วล่ะ หากินน้ำกินทากันเนาะหาบักพร้าวกินเย็นๆชื่นอกชื่นใจกัน ไอ้ขวดอีหยัง หือ ขวดหยังบัดนี้ ขวดหาหยังบัดนี้ หือ ไอ้ลักกี้ ขวดหาหยังลักกี้เอ้ย เอาเอาขวดยังไงล่ะครับมันเห็นหนูบ่เนาะนี่เนาะ เห็นหนูแล้วครับเห็นหนูแล้วไอ้ลักกี้ขวดยังไงเลยพี่น้อง ขวดยังไงลักกี้ขวดยังไงเลย เห็นหนูบ่ เออผ่านนี่พี่น้องนายเฮียน นายเฮียนผ่านขนาด ได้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 ยัง เนี่ยขวดแล้วได้แล้วได้ไปแล้ว ได้ไปกินแล้วจะเข้าเตาบ่ ไปพี่น้องไปหากินมะพร้าวดีกว่า เนาะ ตอนนี้ก็ย่างเข้าสวนมะพร้าวซะแล้วครับบ้าน เข้าสวนมะพร้าวหามะพร้าวมากินกันนะ โอ้ลูกนี่ ลูกนี่บ่ในแจนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่ในแจ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นกัน ย่างไปทางนี้พี่น้อง โอ้หอมใบเตยเด้ ปลูกใบเตยไว้หลายหลายเด้พี่น้องใบเตย ปลูกใกล้ๆต้นพร้าวนะโอ้อันนี้ใบแจเพิ่น ดึงออกมากัน ใบเตยพี่น้อง ใบเตย ปลูก ปลูกใส่สวนมะพร้าว หอมย่างก็มาหอมหอม ว่าปลูกใส่สวนใส่สวนมะพร้าว น้ำมะพร้าวก็สิหอมมาสั่น เนาะใบเตย ย่างก็มาหอมใบเตยห้วยห้วยพี่น้อง อืม ปลูกใกล้กับ ต้นพร้าวก็ดี ว่าออกมา น้ำมะพร้าวก็สิหอม นี่ก็ลูกจับอยู่แต่แต่ลูกน้อย เดี๋ยวเบิ่งทางพี่พี่น้องบัดนี้ ต้นบ่สูงดอกพี่น้องประมาณสี่สองเมตรแล้วล่ะ โอ้มันก็มีแต่ลูกน้อยๆเนาะ แต่ลูกน้อยๆพี่น้อง ว่าพ่อกินดอก เดี๋ยวมาเบิ่งอีกท่านี่ดู มีพ่อกินบ่ ย่างออกมานี่ ปลูกเป็นสวนนะพี่น้องประมาณ ไร่นี่แหละ เนาะเกือบไร่ ไม่ถึงไร่คักดอกพี่น้อง ออกมาทางนี้ โอ้ ตัวนี้ก็ส่งดกๆ แก่ไปเนาะนี่เนาะหน่วยก็สีมันมน หน่วยมน โอ้ลูกนี้ใหญ่ ลูกนี้ใหญ่ดีไหมพี่น้องแต่ว่า คือว่าในแก่เนาะจะได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งแซงนี่ แซงนี่ก็น้อย เออเบิ่ง โอ้ลูกนี้ก็เป็นแต่แก่อยู่เนาะ ปิดลูกนี้บ่ไปกินลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลูกนี้เพียงนี่ ลูกด่างๆเนาะ ลูกด่างๆมนๆตรงนี้ดอก เดี๋ยวเอาไปนี่ก่อนคือว่าแก่คัก เนาะ ยังมาเบิ่งพี่พี่น้อง เอาลักกี้ก็มาด้วย ยังมาเบิ่งท่านนี้นะ โอ้อันนี้กระดกดี แต่บ่มีหมากแก่ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ดู มาดูทางนี้พี่น้องดูโอ๊กก็เด้บักพร้าว นี่ก็มีแต่สวนพร้าวพี่น้องข้างพี่ สวนพร้าว ก็ประมาณสิไร่หนึ่งอะเนาะ เอาพุ่นละหลายต้นอยู่ครับ เบิ่งทางนี้ โอ้หมากดกหมากดกแต่หน่วยว่านี่ใหญ่ ตัวนี้บ่สูงพี่น้องตัวนี้ประมาณเมตรกว่าๆนะหมากหน่อยย่ำยังอยู่ หมากเพิ่น หมากดกเลยพี่น้องตัวนี้ จับสู่แซงจับสู่หน่วย เอาตัวนี้ว่าไปชิมลองเบิ่ง อันนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวสิปิดออกกัน โอ้มือหนึ่งจับกล่องพี่น้องเดี๋ยว โอ้ยล้มล้มล้ม ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว สีสันหน่วยกับว่างามปานใดดอก ตัวนี้หน่วยใหญ่ หน่วยนี้ก็ใหญ่อยู่ห้องบ่ปานใด สีสันเพิ่นบ่งามปานใดเนาะ อันนี้แซงนี่ก็อ่อนอยู่ นี่พาพี่น้องย่างไปทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะย่างไปเบิ่งสวน ชมสวนพญศักดิ์ทางพุ่นเบิ่งดู ย่างมาทางพี่พี่น้องบ้านนี้ อันนี้ก็ประมาณเมตรกว่าเนาะพี่น้องเนาะความสูง จับลูกสุดต้นอยู่ครับแต่ว่า โอ้นั่นนี่ก็เป็นหน่วยยาวๆเนาะบักพร้าวพันธุ์ใดน้อยเนาะ คุณหน่วยยาวคอหลอดแค่แหลกจังสิเนาะ อ่ะได้ลูกนึงแล้วเลยพี่น้อง ไปกินก่อน แต่บ่อิ่มยังเสียว่าไหม อยู่สวนเจ้าของดอก เนาะ มีหยังเอาไปเนาะบุกบุกขวกมา ลักกี้ ลักกี้ พี่น้องพี่น้องมีหยังมากระต่ายกระต่าย กระต่ายพี่น้องกระต่าย ไอ้ลักกี้ เฮ้ย ไอ้ละ มอนมาดิหกมันได้ไก่มอนมานำ หญ้าก็ยังไม่ได้ตัดอยู่ สำนีกันเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพ่อใหญ่ศักดิ์ ชาแนล นี่เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวสิวันรุ่นสิพาไปชมสวนอีกครับทางโพ้นวันนี้ก็สำเนียงกันเนาะครับเนาะไปพาพากินกันครับขอบคุณครับ